สวยมากเลยนะครับ ติดแล้วนะครับผมเสียบยอดรอยเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ครับเวลาเสียบผมก็เสียบค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับ เมื่อเรากินเราก็ปลูกเม็ดเอาไว้แล้วก็เอายอดมาเสียบที่หลังอย่างที่ผมเสียบให้เพื่อนดูนะครับ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดประสงค์ผมคืออยากชวนเพื่อนๆมาเสียบยอดไม้ผลต่างๆทำเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับกลับมาพบกับSUBIN channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนมาติดตามมาดูในการที่จะเสียบยอดต้นอะโวคาโดนะครับผม ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ผมเพาะเมล็ดเมื่อปีที่แล้วของเดือนนี้นะครับผมได้ลูกมากินและผมก็เพาะลงถุงแล้วก็ผมก็เอามาปลูกไว้ได้ประมาณสิบเดือนครับ ต้นก็ประมาณอ่าประมาณเท่าอกผมนะครับอันนี้คือประมาณอ่าเมตรยี่สิบกว่าๆนะครับ นี่คือปลูกจากเมล็ดแล้ววันนี้ผมก็ได้เอายอดของต้นที่กำลังออกลูกนะครับผมได้ยอดมาแล้วผมจะลองเสียบดูนะครับยอดนี้เป็นยอดที่ออกลูกแล้วนะครับผมเราก็จะเลือกอ่าขนาดที่มันใกล้ใกล้เคียงกันนะครับผมถ้าในกรณีที่กิ่งอาจจะไม่เท่ากันก็พยายามที่จะชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็รัดให้แน่นๆเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สุบินด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ